แนะนำหนังสือดีๆค่ะ สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะ เล่มนี้เลยค่ะ Atomic Habits จอยอ่านมันหลายรอบมากๆ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะ มาลองฟังกันนะคะว่าจอยเอาอะไรในหนังสือที่สามารถมาเปลี่ยนแปลงตัวจอยเองได้มาแชร์ให้ทุกคนฟังกันค่ะ วันนี้ค่ะจอยจะมาแชร์เคล็ดลับความสุขนะที่จอยได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ Atomic Habits เป็นหนังสือที่จอยชอบมากๆเลย เราจอยอ่านมันซ้ำค่อนข้างหลายๆรอบเลยทีเดียวค่ะทุกคน หนังสือ Atomic Habits อะค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับการที่ทำให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยการกระทำเล็กๆของเราอะค่ะ หนังสืออะค่ะเขาเขียนด้วยนะว่าเพียงแค่เราหาเจออะค่ะ จุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆของเรา อย่างเช่น การนอนตื่นสายไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะคะ แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยังบกพร่องอยู่ที่ถ้าเราตื่นเช้าขึ้น มันก็จะทำให้เราทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กๆ 1% ค่ะ ในหนังสือเขาบอกว่าถ้าเราเริ่มจากหาจุดบกพร่องเล็กๆของเราแล้วเนี่ย แล้วเรายอมรับมันค่ะ ว่ามันคือจุดบกพร่องของเรา แล้วเราก็เริ่มอยากที่จะเปลี่ยนแปลงมันนะคะ ทีนี้คนส่วนใหญ่เวลาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ เราจะกดดันกันเนาะ แล้วเราก็อยากจะทำให้มันได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้ ซึ่งความเคยชินนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อหรือเราทำไม่ได้ แล้วมันก็ทำให้เราแบบล้มเลิกหรือไม่ทำมัน มันก็เลยไม่สำเร็จ แต่ Atomic Habits อะค่ะ เขาบอกว่าเริ่มจาก 1% เล็กๆ จากนอนตื่นสาย ตื่น 9 โมง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น 8:50 อีกวันนึงก็เปลี่ยนมาเป็น 8:30 อีกวันนึงก็เปลี่ยนมาเป็น 8 โมง อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆ เขาบอกว่า 1 วัน 1% 365 วันก็ 365% นะคะ ทีเนี้ยถ้ามันเป็นความสุขล่ะคะทุกคน ถ้ามันเป็นความสุขแล้วเราสามารถเพิ่มเล็กๆเล็กๆให้กับตัวเองได้ วันหนึ่ง 1% วันหนึ่ง 1% บวกกันไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วลองดูกันไหมคะว่า 1 ปีอะคุณจะมีความสุขเพิ่มขึ้นไหม จอยเชื่อค่ะว่าทุกคนก็จะเป็นแบบจอย ว่าพอเราได้ทำเริ่มลงมือทำแล้วอะค่ะ เราก็จะค้นพบในสิ่งที่เราชอบ ในเวที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราสนุก แล้วมันก็จะเป็นความสุขของเราที่เราอยากทำทุกๆวันทุกๆวันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ มาลองทำไปด้วยกันนะคะ มีความสุขกับทุกๆวันกันค่ะทุกคน